สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาปู่สายตัดนะคะจะพามาถามปู่สายตัดนะคะว่า ปู่ได้แนวทางจากปู่กาฬสินธุ์มาหรือยังนะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่กาฬสินธุ์ให้แปดเก้าเนาะค่ะเข้าตรงๆเนาะค่ะเมื่อนี้ก็จะพามาถามปู่อีกนะคะว่า ปู่กาฬสินธุ์โทรมาบอกหรือยังนะคะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มารับชมสุดสรุปน้ำกันเนาะคะว่า ปู่สายตัดจะสรุปให้ตัวใดนะคะ บนล่างจะได้ตัวไหนนะคะ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใด มารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
การนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ครับ นะครับอาสาธุบุญ
ค่ะสาธุค่ะ
กับ เอฟ ซี นะครับอ่าฝากมาทำบุญน้ำปู
สาธุสาธุ
อาสาธุครับผม
อืม นะถูก
เอา
หวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ เอฟ ซี ก็รอได้ปูท่านผู้ชม
<laughs>
อ่างวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายปู่กาฬสินธุ์พี่น้อง
อืม ฮ่าฮ่า
นะครับ แปดเก้าตรงตรงๆ
อืม
อ่า เอาอันนี้งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะงวดนี้นะครับ ปูเพิ่นโทรหาปูหรือเปล่าครับผม
ถูกแล้ว
เอาจังรอชมรอฟังได้พี่น้องเด้องวดวันที่
<laughs>
สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เพื่อเหลือเพื่อท่านนะพี่น้องเนาะ
อืม
งวดที่แล้วมาเลขท้ายสองตัวแปดเก้าตรงๆ ปูจะสรุปให้พร้อมครับ
อืม
เอาชุดสรุปน้ำได้พี่น้องเด้อ
ชุดสรุป
ครับ
รับรองถูกใจ
ชุดสรุป
สรุป จะเป็นจังใด
ครับ
จะผ่านบ่
จะผ่านมาติปู
อืม
ครับ ชุดสรุปปูงวดที่แล้วนี่พี่น้อง แปดกับเก้าแต่ว่าให้บนมาล่าง
<laughs>
แต่ว่าวิ่งล่างนี่กับแม่นนะครับล่าง วิ่งหนึ่งกับแปดนะครับมาแปดเก้าแต่ว่าแปดเก้าปูให้เด่นบนอันนี้ชุดสรุป
อืม
แต่ว่าชุดอ่า ชุดบนชุดล่างของปูนะกับแปดเก้าตรงๆเนาะปูเนาะ
อืม
อ่าแปดเก้าตรงๆให้บนมาล่าง
ชุดสรุป
นะครับผม
เด่น
กิจกรรมคราวก่อน ได้ยูนิเวิร์สคนละสามลูก
เด่นบน
ครับ
ก็มันก็ชุดบนล่างนั่นแหละ
ครับแต่ชุดบนล่างมันบ่ปู
อืม
อืม
ยูนิเวิร์ส
ชุดบนล่าง เด่นบนจับคู่เดี๋ยวสรุปเลย
ครับ สรุปเลยมาปู
สองเจ็ด สองแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด
น้องต้องไปเอง
ครับ
หนึ่งแปด
ครับ
คุยกับพี่โจ
ชุดบน
ก็ได้
ชุดบนนั่นนั่น
ครับปู
พี่โจคุยกับทุกคน
ถ้ามาโต๊ดแล้วเลขชุดนี้
ชุดสามตัวมีบ่ปู
ถ้ามันมาโต๊ดมันจะเป็นตัวนี้ บ่แน่
เอาเอาตรงเลยปูเพื่อมาตรงเอาตรงๆเลยปูอ่าให้
เอาตรงๆเลยวะ
ให้มันมาตรงนี่ละปู
อืม
อ่า
สามตัว
เต้นแบบไหนก็ได้
สามตัว
ที่เป็นความสามารถของเราเอง
อ่า
สี่หนึ่งเจ็ดโอ้
สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
เอาสังคมกับสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ย นะครับผม
เขียนผิด
เขียนตองไต่กันได้ปู ครับ
มึน มึนมึน
มันเนี่ยอาจจะมาโต๊ด
มึนมึน มึนมึน
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดปะปู
อืม
มึนอ่ะมึนอ่ะ มึนอ่ะ
ไม่ได้แค่นั้นนะ
มึนนะหอย
อ่าสรุปแค่นี้
หักคอนะมึนจะหักคอนะมึน
ครับ
จะหักคอนะมึน หักคอเลย
ถ้ามันมากลับมันก็จะมันกลับเป็น ถ้ามันกลับมันก็จะกลับเป็นตัวนี้
ครับ
ถ้ามันกลับมันจะกลับเป็นตัวนี้
แต่เพิ่นกลับไปบ่เป็นหยังปู
ถ้ามันกลับมันจะเป็นตัวนี้
เขาแต่งตัว
อ๋อหนึ่งเจ็ดแปด
ยิ่งกว่าเราอีก
อืม
ยังไม่โดนเลย
ถ้ามันกลับจะเป็นตัวนี้
ครับ
เน้น ตัวเน้น
ครับ
ตัวเน้นบน
หนึ่งแปดปะปู
อืม
หนึ่งแปด ที่ให้ตองวดนี้เน้นหนึ่งหกแล้วไม่ปูอันนี้เน้นหนึ่งเจ็ดนะครับผม
อืมชุด
สรุปเน้นหนึ่งเจ็ดความ
อืม
ครับผม
ชุดนี้ชุดเดียวกันนี่ตัวเน้น แต่จะชุดสามตัวมีแค่นี้หนึ่งหกบ่มี
ครับ
ในชุดสามตัวบัตรอ่ะ
กิจกรรมนี้ เขาได้เคลียร์
บัตรในล่าง
ไว้หมดแล้ว
เด่นล่าง สอง เด่นล่างสอง เด่นล่างสอง เด่นล่างมีสองตัว
ครับ
ล่างได้แค่นี้
พี่เคน
ครับผม
มาแล้วหมด
สองเจ็ดสามเจ็ดเอาคือมีสามเจ็ดปู
หมด อืม ตัวกัน
เคลียร์ทางให้หมดแล้ว
ตกกันบ่ปู
อืม ไม่แค่นี้เด่นล่าง
อืม ครับผม
ล่างอย่างเดียว
เอาชุดสรุปมาพี่น้องเนาะ
อืม กระดูกล่างอย่างเดียว
เอา สองคือมีสามเจ็ดน้ำปู
กัน
กันบ่ครับ
<laughs>
<laughs> เออ
ตัวกัน
ครับ
กันไว้กันไว้ เพื่อเพื่อเป็นลายใหม่ อืม
ชุดสรุปนะปู
อืมชุดสรุป
หนูหนูต้องไปโชว์ ความสามารถ
ชุดสรุป
เด่นบนหนึ่งกับสอง
ให้พี่โจดูก่อน
อืม เล่นล่างนี่สอง
ถ้าพี่โจถูกใจ
สามตัวนะครับมีสี่หนึ่งเจ็ด
หนูอาจถูกเลือก
สี่หนึ่งแปด และก็หนึ่งเจ็ดแปดสามตัวนี่ เน้นตัวไหนปู
อืม
สามตัวมีตัวเน้นไหม
นี่เด้อ
ครับ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เด็กละ
สองตัวนี้เน้นไอ้วงวงหนึ่งหกปะปัวครับ
อืม
อืม
ยังมีรอบ อีกต่อไป
เด่นบนสองกับหนึ่งนี่ตัวใดเด่นก็กัน
ยังเหลืออีกหลายคน
ฮะหนึ่ง
เน้นนี่ที่สี่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งนี่นะเล่นเล่นหนึ่ง
ครับวงกลมที่หนึ่งหก
ที่ยังไม่ได้เจอ
อืม
พี่เคน
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเป็นตัวร่องมาปัว
อืม
เด่นที่หนึ่งนะครับสองเจ็ดสองแปดเป็นตัวกัน
เพราะว่าล่างเอามาส
ครับ
เอาเอาสองมาล่าง
จะได้เจอทุกคน
เด่นล่างเด่นสอง
อืมวงตัวเดียวเนี่ยละล่าง
ถ้ามีความสามารถพอ
ครับ
วงที่สองเจ็ด
มาล่าง อืมวงตัวตัวเดียว
สองเจ็ด
เลขล่าง มีตัวเดียวเลขล่าง
สามเจ็ดนี่เป็นตัวกันพี่ปัว
อืมตัวกัน
อ๋อ
สามเจ็ดเป็นตัวกัน
ครับผม
เอาพิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่หมดแล้วล่ะบ่เห็น
ลอตเตอรี่สองสองเจ็ดนี่สลากกินแบ่งก็จะหาบ่ได้เลยพี่น้อง
หมดสิทธิ์
หาสามเจ็ดเอา
หมดสิทธิ์รุ่น
<laughs> เออ นะครับผมอืม
ลอตเตอรี่หมดตั้งแต่มื้อเขาผลิตมา
ชุดสรุปนะครับเอาแต่ว่าชุดล่างนี่
จักไผ
กับชุดล่างที่ปูให้เด่นแปดนี่บ่ตรงกันนี่เนาะปูเนาะ
บ่ตรง
อ่า นะครับชุดที่ปูให้ต้องงวด
จัก จักมาแต่ไส
อ่าเอาปู ปู่กาฬสินธุ์บัดนี่
อ่าเลขปู่กาฬสินธุ์เลขปู่เด้อ
อ่า เลขปูพี่น้อง นะครับ
อืม
ไปดูเขาใส่ชุดกัน
เลขปู่
เซ็กซี่กว่านี้
อืม
ห้าสี่เก้า
ปู่กาฬสินธุ์
เจ็ดสี่เก้า
ห้าสี่เก้ากับเจ็ดสี่เก้า สี่เก้านี่เป็นเลขดับเอ ปูสายตัด
โอ้ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์บ่ปู
อืมมาให้มาแค่นี้ละ
ครับแล้วเพิ่นเพิ่นตัดบ่เอ
รับเรื่องพี่ก่อน
ไอ
เดี๋ยวพี่แชร์ให้
อืม
สองตัวนี่เพิ่นตัดให้ตัวใดครับ เพิ่นบ่ได้ตัดให้บ่ห้าสี่เก้ากับเจ็ดสี่เก้านี่
เพิ่นให้เพิ่นมาแค่นี้
ครับ
อืมแค่นี้สองตัว
สี่เก้ากับห้าศูนย์
อืม
อ่าเอาท่านผู้ชม
ระวังมันซับกัน
ครับ
อืมค่ะ
อืม
<laughs> ระวังกินแต้ม
สี่
ครับ
สี่เก้ากับห้าศูนย์เป็นเลขดับปู่โนนสวรรค์นะคะ
อืม
ห้าศูนย์เพิ่นบ่ได้ดับเด้อครับ
อืม
หาดับบ่งวดนี่
ดับเด้
ดับบ่
อืม
แมน ดับสี่เก้าดับห้าศูนย์
ดับห้าศูนย์
อืม
ค่ะ
อ่าอ่าแม่นอยู่ครับผม
มัน มัน
แล้วก็สี่เจ็ด สี่เจ็ดก็ดับ
สูตร สูตรไผสูตรมัน
อืม
บ่
ค่ะ
นะปู
แน่นอน
<chuckles>
ครับ
เพราะเลขเพราะเลขยังบ่ออกเป็นไปได้ทุกตัว
เพิ่นเน้นตัวใดครับห้าสี่เก้ากับเจ็ดสี่เก้าครับผม
โดนเข้าไปหนึ่งลูก แน่นอกเลย
อืม
เพิ่นบอกมากบ่ครับ
บ่บอกบ่บ่บอกให้เน้น
บ่บอกให้เน้น
อืม
เพิ่นให้มาแค่นี้
อ่าให้มาแค่นี้
นะครับเอาพี่น้อง
เพิ่นบ่บอกให้เน้นแต่ว่าเพิ่นให้มาแค่นี้
ให้มาแค่นี้ก็จะเน้นแค่นี้แหล้วเนาะปูเนาะ
เออมีสองหางแค่นี้ละ
สองหางแค่นี้
อืม
สี่เก้ากับห้าศูนย์
อืม
นะผู้ใดมักเจ็ดสี่เจ็ดเก้าตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้านี่ก็ตัดเอา นะครับท่านผู้ชมเอา นี่บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะปู
อืม พิจารณาเบิ่ง
หนูเต้นแบบนี้
พี่น้อง
อืม
แต่พี่เคนชอบแน่
นี่ครับผม
อืม
ปู่กาฬสินธุ์กับชุดสรุปปูนี่
อืม
นะครับ ชุดสรุป บนล่าง
อืม
นะครับใส่ปูขอเบิ้งเอาใบปูนะครับผม พี่น้อง อ่านี่พี่น้องเอา นี่เด่นบน เด่นบนหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เด่นบนหนึ่งกับสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองก็คือ
แต่ไม่
สองเจ็ดสองแปดนะครับสามตัว
แต่เต้นแบบ
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดและก็หนึ่งเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับ
ใครว่าไม่
อ่าเอาปู อันนี้เพื่อมันสลับแปดเจ็ดหนึ่งเลขเลขหนึ่งเจ็ดแปดนี่บ่ปู
อืมเผื่อเผื่อมันสลับ
อ่า ครับ
<laughs>
เด่นที่หนึ่งได้พี่น้องเด้
อืมอืม
อวงกลมหนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดกะเด่นร่องตัวกันก็คือสองเจ็ดสองแปด
อืม
เด่นล่างเด่นสองอันนี้ชุดสรุปครับสองเจ็ดเม็ดเดียวนะครับสามเจ็ดตัวร่อง นะครับปู่กาฬสินธุ์พี่น้องนะครับงวดที่แล้ว แปดเก้าตรงๆ อ่า สาธุเด้อมาเด้อหาศูนย์เด้อปูเด้องวดเนี่ย
<laughs>
เออเห็นไหมครับแปดเก้าตรงๆงวดที่แล้ว
อืม
นะครับอืม ปูไหมากคือคือเก่าครับสองหางแล้วก็สองคู่
อืม
อ่างวดนี้ให้ห้าสี่เก้ากับเจ็ดสี่เก้าสี่เก้ากับห้าศูนย์
อืม
นะครับ อันนี้ชุดอ่า ชุดบนล่างนะครับ ชุดบนล่างที่ปูให้ต่องวดล่างนี่ปูให้แปดมาเด่นนี่พี่น้องเด้อแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ชุดนี้ปูว่าเด่นสอง
อืม อืม
นะครับอันนี้ชุดที่ปูให้ต่องวดเบาเถาเขียนสามตัวใส่ให้นำ
อืม อืม
ชุดบนเหมือนเดิมนะปูเนาะ
อืม
อ่าเห็นไหมครับมีสองเจ็ดสองแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับชุดล่างงวดที่แล้วเด่นแปดครับมีแปดเจ็ดกับแปดหกปูเด่นให้แปดเจ็ด
อืม
นะครับร่องแปดหก นะครับเก้านี่มีเก้าความเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกตัวปูตัดโค้งสุดท้ายสรุปปูเด่นที่สอง
อืม
นะครับสองเจ็ดเม็ดเดียว
อืม
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ดูมาแล้ว
นะครับปู่กาฬสินธุ์ก็
ยังผ่าน
ห้าสี่เก้ากับเจ็ดสี่เก้าพี่น้องสี่เก้ากับห้าศูนย์ นะครับหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม นะครับเอา
เพลงหมอลำก็มี
กราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องให้โชคให้หมาน
สตริงก็มี
อืม
แดนก็มี
นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม แอดมินเบาเถาสวัสดีครับ
สาธุค่ะขอให้โชคนำปู่นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ